โอ้โห น่าทานทั้งนั้น ร้านพัทลุงบ้านเราข้าวแกงปักษ์ใต้ อยู่ใน ซ.รามคำแหง 164 แยก 6 เขตมีนบุรี กรุงเทพ เปิด 7 โมงเช้าปิดบ่าย 3 ครึ่ง หยุดทุกวันเสาร์ สั่งผ่าน LINE MAN Grab เป็นร้านห้องแอร์ครับ โทร 061-264-8305 รับทำข้าวกล่องรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ จอดรถได้ข้างๆร้านสะดวกเลยครับ เป็นร้านข้าวแกงปักษ์ใต้แท้ๆ แต่รสชาติคนเมืองทานได้ครับ วัตถุดิบคุณภาพสูตรเด็ดจากจังหวัดพัทลุง สู่กรุงเทพ ยังมีอีกสาขาหนึ่งครับ อยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑา 32 อยู่ในพื้นที่ของห้างท็อปเดลี่ เปิด 7 โมงเช้าปิดบ่าย 3 ครึ่งหยุดทุกวันเสาร์ สั่งผ่าน LINE MAN Grab เหมือนกันครับ เมื่อกี้เป็นไฮไลท์ ไปดูรายละเอียดกันเลย ตามมาณบัด now เมนูที่ผมจัดมาเนี่ยอลังการเต็มโต๊ะเลยครับ แต่รับรองว่าหรอยจังฮู้ <laughs> หิวกันแล้วใช่ไหมล่ะ น่าทานมาก อันนี้จะทานเผื่อทุกคนนะครับ แต่อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันจริงๆ มาเริ่มกันที่เมนูแรก ปลาแดงทอดขมิ้น ใช้ปลาแดงน้ำหนักราว 3.5 ขีดหรือ 3 ตัวโล ทอดกับขมิ้นตามสูตรพิเศษของจังหวัดพัทลุง กรอบกรอบเลยครับ กรอบอร่อยทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดหาง ตามรอยมาชิมแล้วจะอร่อยลืมอิ่ม ทานคู่กับข้าวหอมมะลิอย่างดีร้อนๆครับ <laughs> หรอยจังฮู้นะครับ แถมฟรีชุดน้ำพริกกะปิ เราตักเองได้เลยตามใจชอบครับ ตักขึ้นมาเนี่ยได้เนื้อเยอะน้ำน้อย เผ็ดเปรี้ยวกำลังดี มีจำหน่ายเป็นกระปุกฝาปิด2ชั้นด้านนอกเป็นสีดำ ด้านในเป็นฝาแบบมีห่วงดึง ปลอดภัยสะอาดครับ ต่อมาต้มกะทิกุ้ง ใช้กุ้งขาวครับน่ากินมาก ปรุงสูตรเด็ดแบบปักษ์ใต้แท้ๆ จังหวัดพัทลุง แต่รสชาติคนเมืองทานได้ครับ จานเด็ดเมนูโปรดของทุกคน ต่อมาเป็นหมูผัดกะปิ ซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้านครับ หมูคัดพิเศษผัดกับน้ำปรุงสูตรเด็ดของทางร้านที่คิดสูตรขึ้นมาเองจากจังหวัดพัทลุง ขายดีติดใจกันทุกโต๊ะหรอยจังฮู้เลย <laughs> ขอเชิญยกแก๊งมาชิมหมูทอดน้ำปลา ใช้หมูสามชั้นนำมาหั่นชิ้นแล้วทอดแบบสูตรลับเฉพาะของทางร้าน มันจะกรอบกรอบไปทั้งชิ้นเลยครับ <laughs> สีสันก็จะเข้มแต่หรอยจังฮู้แน่นอน <laughs> อร่อยแบบตะโกน ขอเชิญมาอร่อยกับอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature ของทางร้านคั่วเผ็ดซี่โครงหมู ใช้พริกเหลืองตามรูปครับ เป็นสูตรเด็ดจากพัทลุงนำความอร่อยสู่เมืองกรุง ที่มีพริกเหลืองขมิ้นกะปิที่ตำจากใต้ รสชาติจะเผ็ดแต่ปรุงแบบคนเมืองทานได้ คุณผู้ชมครับ อันนี้แกงไตปลาเป็น signature ของทางร้านเช่นกันครับ อยากทานร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ต้องไม่พลาดกับเมนูนี้ สั่งกันทุกโต๊ะหรอยจังฮู้กันทุกคน <laughs> ทุกเมนูสามารถสั่งผ่าน LINE MAN Grab ได้นะครับ เข้มข้นแบบปักษ์ใต้แต่คนกรุงเทพทานได้ และก็ไม่อยากให้พลาดกับไข่พะโล้เป็นเมนู signature ที่มีออเดอร์เยอะ <laughs> หมูหั่นมาชิ้นใหญ่ไซส์บิ๊กแต่นุ่มมากครับ แทบละลายในปากเลย ใช้ไข่ไก่ครับที่อบอวนอยู่ในน้ำเครื่องปรุงพะโล้ที่ร้านพัทลุงบ้านเรา ซอยรามคำแหง 164 แยก 6 แกงหอยใบชะพลูปรุงแบบเข้มข้นสไตล์ปักษ์ใต้ดั้งเดิมเลยครับ เครื่องแกงพริกแกงจังหวัดพัทลุง รสชาติจะเผ็ดแต่ปรุงขึ้นมาให้ทานได้กันทุกภาคทานได้กันทุกคน รสชาติคนเมืองอะครับ แกงหอยใบชะพลูและไม่อยากให้พลาดกับอีกหนึ่งเมนูเรียกร้องกันทุกโต๊ะ คั่วกลิ้งหมู ผัดหมูสับเข้ากับน้ำพริกแกง เครื่องพริกแกงคั่วกลิ้งมาชิมกันต่อกับเมนู signature แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว เนื้อปลากระพงฉ่ำๆอยู่ในน้ำแกงสูตรพัทลุงณร้านพัทลุงบ้านเรา รสชาติเผ็ดแบบปักษ์ใต้แท้ เครื่องพริกแกงส้มเนี่ยที่ร้านเขามีจำหน่ายครับ มีอย.หาซื้อได้ที่บิ๊กซีก็ได้ครับ คุณผู้ชมต้องไม่พลาดกับเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด ปลาดุกทอดหั่นท่อน ผัดพริกแกงเผ็ดหอมๆ จนเข้าเนื้อกันดีอร่อยทุกซอกทุกมุม มาเสิร์ฟกันต่อกับเมนูเด็ด แกงกะทิไก่หน่อไม้สด อันนี้ก็เป็น signature ครับขายดีเลยล่ะ พริกแกงกะทิเนี่ยมีแบบสำเร็จรูปไว้จำหน่ายครับ มีอย.ซื้อได้ที่บิ๊กซี น้ำแกงกะทิปรุงแบบสูตรเข้มข้นจากจังหวัดพัทลุงปักษ์ใต้แท้ๆครับ รสชาติคนเมือง ตบรางวัล ตบท้ายด้วยปลาทูต้มส้ม ใช้ปลาทูที่เป็นปลาสดครับ น้ำหนักราว2.5 ขีด เนื้อจะแน่นครับเคี้ยวกันเต็มปากเต็มคำ <laughs> น่าทานมากอร่อยของแท้ <laughs> ต้มส้มน้ำตาลโตนดและมีเครื่องสมุนไพรหลากหลาย ได้รสชาติอาหารใต้แท้ๆจังหวัดพัทลุง แต่รสชาติแบบคนเมืองทานได้ ขอแนะนำน้ำส้มคั้นสด 100% จาก4สายพันธุ์ by NOK ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่วัตถุกันเสียมีอย.ในน้ำส้มเนี่ยจะมีเนื้อส้มเป็นกลีบๆเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆเลยครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและท็อปเดลี่รับตัวแทนจำหน่ายเพจน็อกฟู้ดซัพพลายร้านเปิด 7 โมงเช้าปิดบ่าย 3 ครึ่งหยุดทุกวันเสาร์เป็นร้านห้องแอร์ครับ จอดรถได้รอบๆร้าน สั่งผ่าน LINE MAN Grab รับทำข้าวกล่องรับออกร้านนอกสถานที่ เครื่องดื่มในตู้เย็นครับน้ำส้มน้ำอัดลมน้ำดื่มทั่วไป มีไอศกรีมหลายรสชาติให้อร่อยกันด้วยครับ หน้าร้านจะมีของซื้อของฝากของทานเล่นขอแนะนำขนมปั้นคลิปอร่อยมาก ได้ชิมมันแล้วครับ และยังมีของอื่นๆ ซื้อติดไม้ติดมือ ไว้ทานที่บ้านหรือเป็นของฝากก็ได้ครับ ยังมีเครื่องแกงสำเร็จรูปไว้จำหน่าย มี 3 สูตร มีอย.สูตรพริกแกงเผ็ด 250 กรัม สูตรพริกแกงส้มก็ 250 กรัม เช่นกันครับ สูตรพริกแกงกะทิ 250 กรัม มีขายที่ร้านนี้และบิ๊กซี ยี่ห้อแม่ชะอ้อนนะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมานั่งทานกันแบบหรอยจังฮู้ครับ เพราะทางร้านคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี ให้ได้อาหารอร่อยคุณภาพดีเพื่อคุณรสชาติคนเมือง ทางร้านยังมีนโยบายรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ มาดูที่ตั้งครับอยู่ในซอยรามคำแหง164แยก 6 เขตมีนบุรี เข้าจากปากซอยมาถึงแยกที่ 6 ร้านอยู่ขวามือสีเหลืองๆครับ ด้านนี้มาจากท้ายซอย พอถึงแยกที่ 6 ร้านจะอยู่ซ้ายมือ เป็นตึกสีเหลืองสังเกตเห็นชัดแต่ไกล จอดรถบริเวณรอบร้านได้สะดวกครับ มาตามแผนที่ใน Google Map หาง่าย ดูเพิ่มเติมที่เพจร้านพัทลุงบ้านเรา และยังมีสาขากรุงเทพกรีฑา 32 ด้วยครับ อยู่ในพื้นที่ของห้างท็อปเดลี่ จอดรถได้ที่ท็อปเลยครับ เปิด 7 โมงเช้าปิดบ่าย 3 ครึ่ง หยุดทุกวันเสาร์สั่งผ่าน LINE MAN Grab โทร 092-895-0459 อยู่ตรงข้ามรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์สถานีทับช้าง เพจร้านพัทลุงบ้านเราสาขากรุงเทพกรีฑา 32 ขอบคุณครับ